นินเทนโด แคปคอมกำลังนำโลกเกมสู่จอภาพยนตร์พร้อมสร้างรายได้และแบรนด์โลก นินเทนโด Nintendo Co. และแคปคอม Capcom Co. ผู้พัฒนาเกมของญี่ปุ่นกำลังนำตัวละครและโลกของเกมไปสู่จอภาพยนตร์พร้อมสร้างรายได้และแบรนด์โลกผ่านการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่กว้างขึ้นในการผลักดันให้นินเทนโดเติบโตเป็นแบรนด์ระดับโลกที่ยั่งยืน สำนักข่าวเกียวโดรายงานว่านินเทนโดวางแผนเพื่อปล่อยภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง The Super Mario Galaxy Movie ในเดือนเมษายน 2569 ตามด้วยภาพยนตร์ฉบับคนแสดงที่ดัดแปลงจากเกม The Legend of Zelda ในเดือนพฤษภาคม 2570 นินเทนโดเพิ่งดำเนินการปรับโครงสร้างบริษัทในเครือเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจการจัดอีเวนต์และสินค้าจากตัวละครในภาพยนตร์ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากภาพยนตร์ The Super Mario Bros. Movie ที่ออกฉายในปี 2566 ซึ่ง นินเทนโด ร่วมผลิตกับสตูดิโอแอนิเมชันรายใหญ่ของสหรัฐ Illumination ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามและทำลายสถิติทั่วโลกส่งผลให้ยอดขายเกมในแฟรนไชส์ดังกล่าวเพิ่มสูงขึ้น ชิเงรุ มิยาโมโตะผู้บริหารของ นินเทนโด และผู้สร้างเกมซูเปอร์มาริโอมองว่าการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์เป็นช่องทางให้แฟนๆ ได้กลับมาเชื่อมโยงกับเกมของบริษัทอีกครั้ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่กว้างขึ้นในการผลักดันให้ นินเทนโด เติบโตเป็นแบรนด์ระดับโลกที่ยั่งยืน ในที่สุดเกมก็จะหยุดทำงานเมื่อมีเวอร์ชั่นใหม่ๆออกมา แต่ภาพยนตร์จะคงอยู่ตลอดไป เขากล่าว บริษัทแคปคอมพยายามผลักดันยอดขายเกมผ่านการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์มานานแล้ว โดยบริษัทมีส่วนร่วมในภาพยนตร์ถึง 21 เรื่องนับตั้งแต่ภาพยนตร์แอคชั่นเรื่อง Street Fighter ที่นำแสดงโดยฌอง คลอดแวนแดมในปี 2537 ซึ่งภาพยนตร์เรื่องใหม่ในแฟรนไชส์นี้มีกำหนดเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในเดือนตุลาคม 2569 นอกจากนี้บริษัทยังได้สร้างภาพยนตร์ฉบับคนแสดงที่ดัดแปลงจากเกมยอดนิยมอื่นๆ เช่น Resident Evil และ Monster Hunter อีกด้วย ฮิเดกิ ยาสุดะผู้วิเคราะห์อาวุโสจากบริษัทหลักทรัพย์โตกล่าวว่าการใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินทางปัญญา IP อย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยกระจายรายได้และเพิ่มการรับรู้แบรนด์ เขากล่าวว่าเกมขยายครอบคลุมทุกยุคทุกสมัยและภาพยนตร์สามารถกระตุ้นความรู้สึกถวิลหาอดีตส่งผลให้ผู้คนกลับไปซื้อเกมที่เคยเล่นจึงถือเป็นการสร้างผลลัพธ์ที่เสริมกันได้เป็นอย่างดี